บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้าย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวาย เป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ฮัลโหลเป้า
แล้วกลับ
ใส่เพื่อความความหนัก
สวัสดีกันไหมสวัสดีค่ะ
ก็เป็นงาน เอ็ม วี ที่ทำส่งนะครับ
พวกเรากลุ่มที่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้อะ
กลุ่มที่สามก็ได้
สามแต่คิดว่าที่ทำครั้งนี้ รีบส่งวันสุดท้ายนะครับ
ทั้งวันกากเยอะมากๆ
อุปสรรคเยอะแต่
เดี๋ยวก็มีสิบห้าตัวนี้ไปทั้งห้องเลยอ่ะ
คิดไงการทำ เอ็ม วี เนี้ย แนวเนี้ยแนวเนี้ย
ขำๆชิวๆอ่ะ
ผสมผสานกันไปก็เป็นหนังเกย์นะครับ
อ่ะแต่แอบคิดจริงนะ
คิดจริงบางคนนะครับก็ รีบส่งเป็นงานที่รีบส่งไม่ค่อยมีเวลาขี้เกียจมากกว่า
แต่มันก็
แต่ก็เหลือ รอสท
ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
เอาไม่เกี่ยว
กลุ่มเราไม่มี
Yes
กลุ่มเรามีรอสอลูกเสือ
อ่ะขอคะแนนกันหน่อยขอคะแนนกันหน่อย
ก็มีเพชรกับหมาไง
โอเค
ขอคะแนนกันหน่อยสิ
ก็ยังไงก็ เอ็ม วี ครั้งนี้ก็
ก็
ก็
ก็ดี
ก็ดีนะ ครั้งแรกที่ทำ เอ็ม วี
แล้วก็ก่อก่อลงมาเป็น ความคิดมากเนาะ
ความคิดที่
ก็ ดูกันสนุกหรือเปล่า ก็บ๊ายบาย
ไหนขอบคุณครับ
เป็นไงคะ
ไงคะสบายไหมคะ
ถ้ามันจะเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยมากทำงานเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาถ่ายเบื้องหลังเอาเบื้องหน้าเร็ว
เอาดอกไม้มาให้กูทำไม
คุณต้องตอบป่ะ
งอมมา เอาไป
เฮ้ยเหมือนดาราที่แบบว่าหลุดอ่ะ
เอาไปเอาไป
ทำไมกันจะถ่ายมี
เดี๋ยวรู้
เอาสี่วันผ่านก็ไม่หาย กูเสียเราอยู่ยังไง
เสื่อม
ไม่เอาแล้วแม่เหนื่อย เร็ว เราเสีย
ไอ
แกต่อไปถ่ายทางไหนดี
ทำไมไม่ถ่ายผู้หญิงบ้างไง
ผู้หญิงเป็นตัวประกอบ ไม่รู้หรือไง
แล้วหนัง
สวัสดีค่ะวันนี้ทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวไปถ่ายสดเลย
ทำไมทำไมมีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเรื่อง
เอาอะไรเอาอะไร
ทำอะไรกันอยู่คะ
ไอ้บอลเดี๋ยวเองแกคุยกับเราคุยเอง
ก็เบาๆ แก้วตอนนี้
ซ้อมบทกันไหมคะสองคนเนี้ย
เว้ย เว้ย